สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำความแตกต่างนะคะ ระหว่างกล้องวัดมุมแมคคานิกกับกล้องวัดมุมดิจิตอลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันทั้งสองรุ่นนะคะ
ค่ะสำหรับกล้องวัดมุมแมคคานิกนะคะ เป็นกล้องที่อ่านค่าจากการหมุนจานองศา โดยไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ มีกระจกรับแสงด้านข้างนะคะ ช่วยในการอ่านค่ามุมจากช่องอ่านค่ามุมองศาค่ะ ค่ะสำหรับกล้องวัดมุมดิจิตอลนะคะ เป็นกล้องที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ค่ะ โดยจะแสดงผลค่ามุมองศาผ่านทางหน้าจอแสดงผล สามารถควบคุมการใช้งานได้จากปุ่มบนหน้าจอค่ะ และยังแสดงการอ่านค่ามุมได้ละเอียดถึง หนึ่ง ฟิลิปดาค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในตัวสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องสำรวจ หรือว่าอุปกรณ์สำรวจต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองก่อนได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถนำรถของลูกค้าไปจอดในโรงแรมคามิโอแกรนด์ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ